สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับทักทาย FC ทุกท่านนะครับเช้าวันนี้นะครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็เตรียมตัวนะครับที่จะออกเดินทางนะครับไปที่ อำเภอพนมทวนนะครับผม บ้านดอนเจดีย์เนาะนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับวันนี้น้อง ต้นข้าวนะครับ วันที่13นะครับกรกฎาคมนะครับผมก็ มีงานคืนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะดูรายละเอียดกันนะครับ ครับตอนนี้นะครับผมก็จะดู ที่น้องโพสต์นะครับ ต้นข้าวสุปรียานะครับแฟนเพจนะครับ อัปเดตคิวงานแสดงวันที่13กรกฎาคมนะครับ2568นะครับ 2 ทุ่มครึ่ง งานเทศกาล เที่ยวเมืองกาญจนะ ขอไปครับงานเทศกาลเที่ยวเมืองกาญอร่อยอาหารอร่อยและย้อนรอยอารยธรรมประเพณีวิถีคนบ้านทวนนะครับ โอเคนะครับผมณ ลานพระรูป นะครับ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โอเคนะครับจุดที่จัดงานเนาะนะครับ ซึ่งวันนั้นน่ะวันที่ผมไป ที่อำเภอพนมทวนเนาะบ้านดอนเจดีย์ที่ไปงานปิดนะครับของท่านนายกเนี่ยผมก็เข้าไปตรงนั้นนะ ผมเห็นแล้วนะครับไอ้ตรงที่ สมเด็จพระนเรศวรนะทุกคนอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วน้องก็บอกว่าเดินทางกลับมาถึงกาญจนบุรีอย่างปลอดภัย กลางวันนี้หนูจะพักผ่อนให้เต็มที่แล้วพบกันคืนนี้ส่งท้ายวันหยุดยาว มาส่งกำลังใจให้หนูกันเยอะๆนะคะ พบกันนะคะพ่อแม่ FC ที่รักของหนูนะครับ โอเค แมงกะบี้ก็ ดีใจที่น้องกลับถึง บ้านอย่างปลอดภัยนะครับผมแล้วก็พักผ่อนเยอะๆเนาะเพื่อที่จะได้ เตรียมพลังเสียงที่จะร้องให้ FC ฟังในค่ำคืนนี้ส่วนแมงกะบี้เองนั้นยังอยู่ที่บุรีรัมย์ แมงกะบี้ยังอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับทุกคนนะครับก็อย่างที่ว่าเนาะใจเกินร้อยนะครับ ใจเกินร้อยแต่ ช้าครับ <laughs> แต่อาจจะช้าไปเพราะว่า ผมเอามอไซค์มาเนาะแล้วก็อย่างที่ว่าแหละการเดินทางมันยาวนานนะครับก็ถือว่า เมื่อคืนเราให้ฟังเมื่อคืนนะครับซึ่งผมกะเวลาแล้วมันไม่ตรง นะครับมันเลทเวลาไปเยอะเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ไม่เหมือนรถยนต์นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อคืนนะครับไปถึงเนี่ยน้องต้นข้าวร้องเพลงสุดท้ายเสร็จแล้ว แมงกะบี้ก็รีบตั้งขาตั้งกล้อง ขึ้นไลฟ์แล้วก็ ได้ทันช่วงสุดท้ายก็คือช่วงถ่ายรูป นะครับ ก็ยังดีนะครับ ดีกว่ามาถึงแล้วน้องกลับไปแล้วเนาะนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อคืนก็ยังดีครับ ได้เก็บ เขาเรียกว่าบรรยากาศตอนที่น้องถ่ายรูปกับแฟนคลับให้ FC ได้ดูกันนะครับ ไม่ใช่ง่ายนะเนี่ย น้องมาถึงบุรีรัมย์เลยนะคนนะครับภาคอีสานเลยนะครับ ก็เมื่อคืนน้องใส่มงกุฎได้ใช่ไหมนะครับ ใส่มงกุฎด้วยนะครับ ก็น่ารักดีนะครับ ชาวบุรีรัมย์ให้การต้อนรับเป็นอย่างมากเลยนะครับทุกท่าน ก็อย่างที่ว่าครับคือผมช้าเมื่อวานเนี่ยแล้วมันทำให้แบบเราไม่ทัน ตอนแรกก็ว่าจะสัมภาษณ์ก็ไม่ทันละ นะครับ ก็เลยตามเลยนะครับ ก็ไว้โอกาสหน้าที่เหมาะสมนะครับ การที่ผมจะสัมภาษณ์นั้นต้องหาโอกาส เหมาะๆดีๆครับ ก็คือไม่ได้สัมภาษณ์บ่อย นานๆจะได้มีการสัมภาษณ์อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยขอสัมภาษณ์ใหม่นะครับ เพราะว่า รอบนี้ก็ ไม่ทัน นะครับ ก็นะครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็จะกลับ นะครับ ไปที่กาญจนบุรีนะครับ ผมเมื่อคืนปัก GPS เอาไว้นะครับ รู้สึกว่าระยะทางจะใกล้กว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ มันก็มีให้เลือกเส้นทางนะทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะดูนะครับ เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนก็หลับ สบายดีเพราะว่าร่างกายเราเพลียเนาะนะครับ ก็ได้นอน เมื่อคืนนอนประมาณตี 2นะครับ แล้วก็ตื่นมา7 โมงก็รีบอาบน้ำเก็บของเช็ครถ นะครับรถก็นะครับ แล้วก็ดูเรื่อง น้ำมันโซ่นะครับ เพราะว่ารถวิ่งไกลๆใช้โซ่แล้วมันต้องหยอดน้ำมันนะครับ แล้วก็ลมยางเช็คลมยางลมยางยังโอเคอยู่นะครับ อันนี้เนี่ยผมปัก GPS ไปที่รีสอร์ทที่ผมเคยพักอยู่ประจำที่อำเภอท่าม่วงนะทุกคนนะ อันนี้ระยะทางนะครับ จากที่กาญจนบุรีไปที่รีสอร์ทที่ท่าม่วงนะครับ ท่าม่วงกับพนมทวนเนี่ยมันอยู่ติดกันนะครับ 437 กิโลนะครับ เมื่อวานเท่าไหร่ 446 ใช่ไหมก็ลดลงมานิดหน่อยนะครับ นะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ พยายามจะไปให้ทันน้อง แสดงนะครับ FC เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็ โอเคแมงกะบี้ก็ก่อนที่จะเดินทางผมก็ได้ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนาะนะครับ เมื่อวานก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าผมก็ นะครับ ใจสู้นะครับพิสูจน์ให้ FC เห็นว่า เพื่อน้องต้นข้าวนั้นเราก็ทำให้น้องได้นะครับ โดยการที่มาเชียร์น้องถึงบุรีรัมย์ อาจจะมาเชียร์อาจจะมาไลฟ์ไม่ทันแต่มาทันช่วงสุดท้ายคือช่วงถ่ายรูปนะครับ ก็ เป็นประวัติศาสตร์เนาะนะครับทุกคน ก็ถ้าพูดถึงเรื่องมอไซค์ก็ต้องบอกว่า มันไกลมากไม่เหมาะนะครับ ถ้าสมมติว่าน้องมีงานที่อีสานหรือภาคเหนือภาคใต้เนี่ยนะครับต้องนั่งรถทัวร์หรือไม่ก็นั่งเครื่องไป จะดีที่สุดครับจะดีที่สุดครับ FC นะครับ ก็ครั้งนี้ก็เป็นการเปิดประสบการณ์ผมนะครับก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเนาะนะครับยังไงขากลับนะครับ ขากลับแล้วก็มีงานคืนนี้ด้วยที่กาญจนบุรีนะครับ FC เข้ามารับชมไลฟ์สดผมด้วยนะครับแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้แมงกะบี้ด้วยเนาะ นะครับ คืนนี้ขอให้ทันนะครับเพราะว่าผม ออกเช้าอยู่นะครับ โอเคนะทุกคนนะครับเมื่อวานผมออกสายวันนี้ผมออกเช้านะครับ9 โมงกว่านะครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์นะครับที่พ่อแม่นะครับคอมเมนต์ พูดถึงน้องนะครับ นี่เลยครับพักผ่อนนะเยอะเยอะๆนะครับคนเก่งดูแลสุขภาพด้วยนะครับลูกสาวแห่งชาติธิดาลูกทุ่งมหาชนต้นข้าวสุปิยา โดดเด่น ซุปตาตัวน้อยต้นข้าวสุปิยา ธิดาลูกทุ่งไม่ว่าผู้ชมจะมีมากน้อยแค่ไหน ไม่ว่าเวทีจะเล็กจะใหญ่จะกว้างแค่ไหน แต่ต้นข้าวคนเดียวก็เอาอยู่ ต้นข้าวสะกดคนดูให้เข้าร่วมสนุกสนาน ระหว่างการแสดงได้อย่างเป็นธรรมชาติของตัวตนของต้นข้าวเองสุดยอดนะครับ อะไรนะ FC เซลเลยนะ ระวังให้ดีๆนะลูกเดี๋ยวความรักเข้าตานะครับเมื่อคืนน้องก็จัดมุกนี้มาหนึ่งมุก รักเข้าตาแล้วก็เอ๊ะน้องตาเป็นอะไรอ๋อความรักมันเข้าตา มีมุกใหม่ๆเข้ามาเรื่อยเลย นะครับก็ดีนะทุกคนนะก็สนุกดี นะครับผม ขนลุกสู้ซาบซ่านไปทั้งตัวทุกครั้งน้ำตาแห่งความตื้นตันปลาบปลื้มยินดีกับหนู ขอให้หนูมีความสุข ความเจริญนะจ๊ะดูแลร่างกายจิตใจความรู้สึกนึกคิดที่ดีต่อทุกๆคนเอาไว้นะจ๊ะ โอเคนะครับอาจจะยาวนิดนึงผมอ่านประมาณกลางๆนะ เมื่อคืนพี่น้องชาวบุรีรัมย์ต้อนรับน้องต้นข้าวกันอย่างล้นหลามพวงมาลัยและเงินรางวัลล้นคอนี่รักษามาตรฐานไว้ให้ดีนะลูกต้นข้าว อันนี้บอกในลุงนะครับลุงรอชมไลฟ์สดที่บ้านทุกคืนอยู่จังหวัดสงขลาอยากไปให้กำลังใจนะแต่ ไกลเกินไว้ตอนปิดเทอมหนูลงไปภาคใต้ลุงค่อยไปดูหน้าเวที อันนี้ FC ภาคใต้นะครับ ปรบมือให้เลยลูกสาวคนเก่ง สมกับชื่อต้นข้าวจริงๆ ที่ทุกวันจะต้องเจอทั้งแดดทั้งฝนแม้ลมแรงและต้นข้าวต้นนี้ก็ยังคงยืนแบกเมล็ดรวงข้าวไว้เป็นอย่างสง่างามแบบนี้ทุกวันไปนะครับโอ้เข้าใจเปรียบเทียบ <laughs> นะครับโอเค ก็คลิปนี้ผมก็ทำประมาณ10นาทีเนาะก็ทำไม่ยาวนะครับเพราะว่าจะได้ออกเดินทางนะครับ ก็ยังไง FC ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะนะครับก็คืนนี้ขอให้แมงกะบี้ได้ทัน งานที่ พระอนุสรณ์สมเด็จพระนเรศวรนะครับที่บ้านดอนเจดีย์นะครับอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ขอให้ผมทันน้องนะครับเมื่อคืนไม่ทันแต่คืนนี้แมงกะบี้จะไปให้ทันเพราะวันนี้ผมออกเช้า นะครับไม่ได้ออกสายเหมือนเมื่อวานนะครับเพราะฉะนั้น จะพยายามไปให้ทันนะครับ FC ลุ้นด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้แมงกะบี้ด้วยนะครับเพราะว่าเรายังอยู่บุรีรัมย์อยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เดินทางทั้งวันนะครับวันนี้ก็เต็มที่ครับ นะผมก็ได้นอนโอเคแล้วนะครับก็ถือว่า ร่างกายได้พักผ่อนแล้วก็พร้อมที่จะออกเดินทางไปถ่ายคลิปไลฟ์สดให้กับ FC ได้รับชมกันนะครับผม โอเคครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับตระกูลแมงฟิล์ม ผีเสื้อฟิล์มแล้วก็บัตเตอร์ฟลายฟิล์มนะครับ4ช่องของแมงกะบี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ